เรื่องราว ที่เหลือเชื่อ และสิ่งลี้ลับ ที่น่าสะพรึงกลัว ชวนให้ขนหัวลุก น่าสยดสยอง ท่านใด ที่ไม่เคยประสบพบพานกับตัวเอง ย่อมจะไม่เชื่อ ว่าเหล่าวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวนั้น มีอยู่จริง เรา ขอเชิญท่าน มาร่วมขนหัวลุกไปด้วยกัน ในเรื่องเล่าหลอนๆ สยองขวัญไปด้วยกัน กับพวกเราในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ ขอเชิญท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัวได้ณบัดนี้ ในตอนที่มีชื่อว่า เจอผีที่ศาลเก่า จากกระทู้พันทิป เมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ช่วงนั้นปิดเทอมปวชปีหนึ่ง ผมได้กลับไปเที่ยวบ้านเกิดที่ภาคอีสาน บ้านเกิดของผมนั้น ห่างจากตัวอำเภอและตัวจังหวัดมาก คลื่นโทรศัพท์ไม่ค่อยมี ในตัวหมู่บ้านถ้าอยากจะโทรศัพท์ หรือใช้เน็ตโทร ต้องออกไปนอกหมู่บ้าน เพราะหมู่บ้านถัดจากผมไปจะมีเสาโทรศัพท์อยู่ แน่นอนครับพอเรากลับบ้านไป เราก็ต้องคิดถึงเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน แต่ไอ้นั่นก็ดันอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ห่างกันมากๆ ตอนนั้นลืมนึกไปว่าในหมู่บ้านไม่สามารถใช้เน็ตโทรได้ แต่ด้วยความคิดถึงเพื่อน ผมก็ตัดสินใจ ขับรถออกไปทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน แต่ก่อนจะออกไปผมหันไปถามพ่อที่นั่งดูหนังอยู่ในบ้านว่า รถคันนี้ขับออกไปใช้ได้หรือเปล่า เพราะมันชอบพังบ่อยๆ แต่พ่อผมก็บอกว่า รถเพิ่งซ่อมมาใหม่ๆผ่าเครื่องมาเลย พ่อพูดมาอย่างนี้ก็ชื่นใจ หลังจากนั้นผมก็ขับออกมาจากหมู่บ้าน ให้นึกภาพทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านที่ห่างกันประมาณห้ากิโล โดยระหว่างทางจะมีแต่ป่ายางและทุ่งนา และในใจกลางทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนั้นจะมีสะพานอยู่ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ผมคุ้นเคยดี ตอนเด็กชอบมาเล่นกับเพื่อนๆและเหล่าวัยรุ่นก็ชอบมามั่วสุมกันบ่อยๆ ผมเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวอะไร แต่จะว่าไปผมก็ไม่ได้กลับบ้านมาห้าปีแล้ว ผมขับรถไปถึงสะพานไม่มีใครอยู่เลยตอนนั้น ขณะนั้นก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นน่าจะได้ ผมจอดรถอยู่เชิงสะพาน แล้วนั่งคุยกับเพื่อน ตามประสาของคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงหกโมงเย็น ฟ้าเริ่มมืดลมเริ่มนิ่ง รอบๆตัวผมเริ่มเงียบสงัดรถที่ขับผ่านไปมาก็เริ่มไม่มี ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกวังเวง พอบรรยากาศเริ่มอึมครึม ผมก็มองไปรอบๆ เพิ่งสังเกตว่าข้างๆสะพานมีต้นไทรใหญ่มากๆอยู่หนึ่งต้น จริงๆก็เห็นแล้วแหละแต่ไม่ได้เอามันมาบิ้วในตอนแรก ส่วนรากของต้นไทรก็ระยงระยางเต็มต้น และเชิงสะพานฝั่งตรงข้ามกับผม ก็จะมีกระท่อมเล็กๆ น่าจะเป็นของชาวนาที่เอาไว้นั่งพักผ่อนกัน แต่เป็นกระท่อมที่ผุพังแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเพิ่งมาสังเกตอะไรพวกนี้ในเวลานี้ แต่ทว่าอันที่จริงแล้ว ทุกๆอย่างที่ผมว่ามานั้น ผมได้เห็นมันมาก่อนหน้าแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นยังสว่างอยู่ แต่ทว่าพอทุกอย่างถูกความมืดปกคลุม ความรู้สึกนั้นมันก็เปลี่ยนไป ในช่วงขณะที่ผมกำลังมองรอบๆตัวอยู่นั้น ผมตัดสินใจจะวางสายจากเพื่อน แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ทันได้ตัดบทสนทนา แต่ทันใดนั้นเองที่ผมหันหน้ากลับมาดูรถตัวเอง แต่ทว่าที่กระจกมองข้างของผมนั้น มันได้ทำให้ผมตกตะลึงพรึงเพริดไปช่วงขณะหนึ่ง เพราะในกระจกนั้น ได้ปรากฏเงาเป็นร่างใหญ่ร่างหนึ่ง ยืนอยู่ที่กลางถนนด้านหลังผม ขณะนั้นผมหันหลังไปดูทันที ในเสี้ยววินาทีนั้น ผมปากอ้าตาค้างทำอะไรไม่ถูก สมองมันมึนทื่อไปหมด ณ เวลานั้นผมเห็นร่างของผู้ชาย แต่เห็นเป็นเงาดำๆแบบกลืนกินแสงยืนอยู่ ที่ต้องบอกว่ากลืนกินแสงเพราะไฟท้ายสีแดงๆผม ทำให้ถนนทั้งแถบในเวลานั้นแดงหมดยกเว้นร่างดำร่างนั้นที่ไม่มีการสะท้อนแสงเลย ผมเห็นแบบนั้นก็หันกลับไปตั้งหลักที่รถอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความตื่นตระหนก และความกลัวเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นผมก็ไม่ได้แสดงออกอาการมาแต่อย่างใด คือทำเป็นใจดีสู้เสือไปว่างั้น ในขณะนั้นผมได้บอกเพื่อนไปว่า เฮ้ยเอ็งอย่าเพิ่งวางสายนะ รอกูแป๊บหนึ่ง แต่มันเหมือนรู้สึกอะไรได้จากเสียงที่สั่นเทาของผม มันก็พยายามถามผมว่า เกิดอะไรขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นห่วง แต่ถึงกระนั้นผมก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปแม้แต่คำเดียว ผมได้แต่เงียบ มันก็พยายามถามย้ำๆว่า เฮ้ย เอ็งอยู่ในสายหรือเปล่า ในขณะเดียวกันผมก็กำลังมองกระจกข้าง และร่างๆนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม และท่าเดิม เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมผมไม่ไปไหน แน่นอนครับ ผมไปไหนไม่ได้เพราะบ้านผมผมต้องเลี้ยวรถกลับไปทางที่ร่างนั้นยืนอยู่ผมคิดอะไรไม่ออก แต่แล้วแสงแห่งความหวัง ก็วิ่งมาหาผม ผมเห็นไฟรถและคิดในใจตอนนั้น เอาว่าอย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมทาง ผมจึงตัดสินใจสตาร์ทรถเพื่อจะหันรถกลับ แล้วจะขับรถหนีจากตรงนี้ไปให้เร็วที่สุด แต่ทว่าเหมือนบุญจะมี แต่กรรมมาบังเอาเสียงั้น เพราะรถมันผมสตาร์ทมือไม่ติด ในเสี้ยววินาทีนั้นเองผมรู้ว่า ผมต้องทำอะไร ผมยกขาตั้งคู่รถขึ้นและสตาร์ทเท้า ผมสตาร์ทอยู่อย่างนั้นประมาณสิบครั้ง แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ติดอยู่ดี รถมันไม่ตอบสนองอะไรเลยครับ จนกระทั่งแสงแห่งความหวังของผมก็ขับผ่านไป แรงกดดันตอนนั้นทำให้ผมกลัวมากขึ้นแล้วตะโกนไปบอกเพื่อน ที่คอยย้ำๆในสายว่า อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวกูอธิบายให้ฟัง ผมพูดไปด้วยเสียงที่สั่นเทาไม่ใช่ความโกรธ จากที่ผมมองกระจกข้าง สิ่งสิ่งนั้นก็ยังยืนอยู่ ผมตัดสินใจที่เข็นรถกลับและเข็นผ่านหน้าสิ่งสิ่งนั้น ตอนนั้นเป็นเวลาหกโมงครึ่ง ความมืดยังไม่กลืนกินพื้นบริเวณทั้งหมด ตอนผมเข็นรถผ่านร่างร่างนั้น หางตาของผมเห็นเป็นเท้าที่มันมืดดำแบบอธิบายไม่ได้ และสิ่งที่ต้องทำให้ผมวิ่งคือเสียงหายใจออกของร่างนั้นมันแหบพร่าอยู่ในคอ ผมเข็นรถห่างจากตรงนั้นไปประมาณห้าร้อยเมตร แล้วลองสตาร์ทมืออีกครั้งแต่มันก็ยังสตาร์ทไม่ติด ผมก็เข็นไปเรื่อยๆจนไปเจอไฟถนนแล้วจอดพัก พอผมรู้สึกสบายใจผมก็หันไปดูข้างหลังที่สะพานนั้น ตอนนั้นไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วลองสตาร์ทมืออีกครั้งรถกลับสตาร์ทติดแบบง่ายๆ ตอนนั้นไม่มีเวลามาบ่นอะไรมาก ผมรีบขับรถเข้าไปในหมู่บ้านระหว่างทางก็บอกเพื่อนว่า ไม่เชื่อกูแน่เมื่อกี้กูโดนผีหลอก ผมกลับมาบ้านด้วยความตื่นเต้นและมีความสุขปนความกลัว เพราะได้เจอพี่ชัดๆเป็นครั้งแรก ผมกลับไปถามพ่อทันทีด้วยความที่ไม่ได้กลับมาบ้านเป็นเวลาห้าปี ผมถามเพราะว่า สะพานที่เป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านมีใครตายหรือเปล่า พ่อก็บอกมาว่า ไม่มีใครตายหรอกเกิดอะไรขึ้น พ่อผมถาม ผมเจอผีมา ผมตอบกลับด้วยความตื่นเต้น แล้วผมก็เล่าสถานการณ์ต่างๆให้พ่อฟัง แต่พ่อก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อ สุดท้ายแล้วบทสรุปผมก็ยังไม่ได้คำตอบว่าที่นั่นเคยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า วันต่อมามีงานบุญที่หมู่บ้านของผม ผมตัดสินใจเล่าเรื่องต่างๆให้รุ่นพี่และเพื่อนๆฟัง และด้วยความขี้สงสัยของผม ตอนนั้นความกลัวหายไปทั้งหมด ผมบอกเหล่าเพื่อนๆและพี่ๆว่า ต้องการคนอาสาไปที่สะพานนั้น ในตอนนี้เพราะมันใกล้เป็นเวลาที่ผมเจอผีแล้ว ตอนนั้นผมอยากรู้ว่าเงาดำๆนั้น มันเกิดมาได้ไงมันอาจจะเป็นเงาจากต้นไม้หรือเปล่า แต่พอผมขับรถไปกับพี่อีกคนหนึ่ง ไปจอดอยู่ที่เดิมมุมเดิม ทำท่าทางเดิมและเวลาเดิม ผมกลับไม่เจออะไรที่ผิดปกติเลย แต่อยู่ดีๆ พี่คนที่มากับผม ก็ต้องรีบตะโกนบอกผม ด้วยความตื่นตระหนก ให้ผมไปดูอะไรบางอย่าง ในเชิงสะพานฝั่งที่อยู่ด้านหลังผม เขาเรียกให้ผมไปดูใต้สะพาน สิ่งที่ผมเห็นก็ต้องทำให้ผมตกใจ เพราะมันเป็นศาลไม้เก่าๆ ที่มีการบูชา การเซ่นไหว้ต่างๆ ศาลนั้นตั้งอยู่ใต้สะพาน ผมไม่รู้ว่ามันคือศาลอะไร หรืออาจจะเป็นการไหว้ผีเจ้าที่ หรือศาลตายาย อันนี้ผมไม่รู้เลย แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่มาปรากฏ ให้ผมเห็นในวันนั้น น่าจะมาจากศาลนี้ล่ะครับ ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ